สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ค่ะ มื้อนี้แม่หมูกับบ่าวเฒ่าก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ 05 นะคะ จะพามาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2568 ค่ะ บ่ได้มาหาปู่สองงวดแล้วนะคะคุณผู้ชม งวดนี้มาเบิ่งนำกัน ปู่จะเดินแนวทางให้ตัวใดนะคะ ปู่จะเน้นจะเด่นให้ตัวใด เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อมักเพื่อชอบเนาะคะ บ่มักก็บ่เป็นหยังนะคะคุณผู้ชม เบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะคะ เอาท่านผู้ชมมาฮอดมาถึงแล้วนะคะ เข้าไปชมไปฟังกับแม่หมูค่ะ
กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
วันนี้วันที่ 24 กรกฎาคม 2568 นะครับผม พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาปู่ 05 พี่น้องนะ ปู่ที่ทุกคนรอคอย บ่ได้มาหาปู่สองงวดนะปู่เนาะ เอาพี่น้อง งวดนี้มาฮอดมาถึงแล้ว เข้าพรรษาแล้วนะครับ หาได้โชคนำปู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ มาชมมาฟังนำกัน นี่ปู่ ครับ
ลองดู มาถึงกะ โอ้ย ฮ้อนเอา ฝนกับฝนพิลึกพิล่ำ ตกไม่รู้จักพอ เหมือนเดิม
หาได้โชคนำปู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่มักก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เบิ่งไว้ก่อน
ชอบก็ไม่เป็นไร
เป็นแนวทางท่านผู้ชม FC ก็ถามมาหลายอยู่ คือบ่มาหาปู่เนี่ย มาแล้วพี่น้อง มาแล้วงวดนี้
โอ้ หลายหรอก
เขียนให้เลยนะปู่
เขียนให้เลย
บ่ว่าหลาย ปู่ว่าเขียนให้เลย
<laughs> วันที่ 1 สิงหาติ
ครับ
1 สิงหาคม สค.
ครับ 68 ปู่
ชัดเจน มันออกยังไงกันหรอวะ สี่
324 ปู่
โอ้ เขียนมันเรียงกันเนาะ
ครับ
เขียนเป็น 423
อันนี้จะเป็นสูตรสามตัวแนมเด้อพี่น้องเด้อ
ฝนมาบ่
เสียงลมปู่ มันก็ปล่อยๆอยู่ฝน
ตากผ้าไว้
สามตัวแนมพี่น้อง ถ้าเฮามักชุดใดก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่
ลง 100 ว่ะ 100
ก็จะลงท้ายด้วย 324 คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สูตร 3 ตัวแนมพี่น้อง หลักร้อยบวก 1 หลัก 10 บวก 1 หลักหน่วยบวก 2 นะครับ ก็จะได้เป็นชุด 3 ตัวนะครับ 3 ตัวแนมหาเลขท้าย หาหยิบจับนะครับ ลอตเตอรี่ เพื่อมาเลขท้าย 3 ตัว อันนี้เป็นสูตร 4 ทิศนะครับ เลข 4 ทิศกาวหลักหน่วยตั้งนะครับ หลักหน่วย 4 นะครับ 4 5 6 7 4 ทิศได้ 48 มันบ่ปู 48 95 06 71 สูตร 4 ทิศ 4 คู่ 89
บ่ลงศูนย์บาน
บ่ครับ
ใส่อยู่ด้วยกัน
นี่เลยปู นี่ละ สูตรนี้ละ อันนี้เป็นสูตร 4 ตัววิน วินบ่ปู
วิน
วินเอาในนี่ 4 ตัววินนะ 8912 นะครับ ผู้ใดบ่มักหลายคู่ก็เอาแค่สูตร 4 ทิศกับสูตรนี้ 81 82 91 92 แค่นั้นบ่ปู
จับคู่
จับคู่ปู เขียนตัวใหญ่ๆเด้อปูเด้อ
จับคู่เขียนตัวใหญ่ๆ
ครับ
436 47 74 48 89 89 98 จับคู่ เอา 36
ครับ
39
ครับ
เอา
เอา
ก็เป็นหยังปูเขียนไหม
มาเลขอันนี้มันสิ
มันจะออก 36 แล้วบ่ปูบัดนี่
จักแล้ว ตัวเดียวกัน
บ่ต้องขีดแล้วปู 36 ตัวเดียวนั่นละ เขียนสองเทียพี่น้อง
เออ 81 71 05 50 นี่ใกล้กันนี่เนาะ 06 กับ
ครับ
05 ครับ 50 นี่ 71 59 ก็อยู่สูงเดี๋ยว 48 89
ครับ
98 89 89 50 นี่ใกล้กันกับ 06 74
นี่พี่น้อง
เอา ว่าสามตัว
สามตัวปู
098
ครับ
74 874 สิ 874
ครับ
เอา 436 6 เนี่ยมันเป็นเก้านะเย็น มันกลับกันนะ เก้ากับมัน
ครับ
เอา 39 ไป โอ้ 39 ถึงเป็น 0 เอา 139 0 มาเป็น 1 ก็ได้
ครับ
โอเค
ตัวเน้นปู
ตัวเน้น
ครับ เอาสีน้ำปู
สีแดงๆ
ครับ
<laughs> ไปยากอะไรติ เน้นกะ วงกลมบ่
วงกลมเลยปู
36
โอ้ เขียนสองครั้ง
39
36 39
ใช่ละ 74 79 คือบ่มีว่ะ ใส่ 79 นำเดียว
เขียนรถปู เขียนต่อนึงก็ได้ครับ
79 ก็งามอยู่ดิ
ครับ
ได้ดีเนาะ
ครับปู ตัวใหญ่ปู เอาพี่น้อง
แบบนี้ล่ะ
ปูว่าขาด 79 ว่าซั่น <laughs> ไปวง 79 แทนเลยบ่ปู
งานมันมาสิเด้
ครับ
งานมันลดเตรียมมันมา 7 อยู่ 71 71 79 มันขึ้นมาสิก็ได้เด้
ครับ
นี่สีทิศ เอาซ้ำนี่ละ
สามตัววงตัวใดล่ะปู
สามตัว ตัวนี้ไปกันนั่นเอง
74 นี่ปูก็จะเน้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดมัก ปูเพิ่นได้ ปูเลยไปเน้น 79 ซะ แม่นบ่ปู
ปูมัก
ปูมัก
74 79 39 36 บ่ปืนมัก
ครับ ปูมัก 74 79 39 36 เด้อพี่น้อง บ่วงให้นำเลยบ่ปู 74 เนี่ย
วงก็
เออ นะครับ
<laughs>
เออ ให้เพิ่น
ยากอะไร
ให้เพิ่นเอาตัวเน้นนี่ละ นี่ ปูมักสี่คู่นี้
นี่ละ ปูมัก
ปูมักสี่คู่นี้
มัก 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 ฝาไปไหนล่ะ
อยู่พุ่นกับปู
ใส่คาถามหาละรวยบาดนี้ รวยไม่เลิก เอา ใส่ตั้งแหที่แหห่างตัว
ครับ รวยรวยรวยบ่ปู
รวยรวยรวย ซุปเปอร์รวย
เอาพี่น้องบาดนี่นะครับ
หันไป
อ่ะ หันไป ปูว่าหันมาตรงๆ บาดนี้พี่น้อง จังแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อ
มักตัวใดก็เอา
ปู่ 05 พี่น้อง ปู่ที่ทุกคนรอคอยนะครับผม 1 สิงหาคม 2568 นะครับ ถ้าผู้ใดมักสูตรสี่ทิศเด้อพี่น้องเด้อ 48 95 71 06 สี่คู่เท่านั้น หรือผู้ใดมักสี่ตัววิน 89 12 จับเอา ก็จะมี 81 82 91 92 เท่านั้น แต่ว่าผู้ใดมักตามสูตรที่ปู่จับให้ อันนี้เป็นสูตรสามตัวแนม สามตัวเบิ่งไว้พี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮามักหางใดคู่ใดก็จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ในชุดสามตัวนี้นะ เพราะว่าเป็นชุดแนมนะครับ สองตัวปู่จับให้ 36 อันนี้ปู่เขียนสองเทีย บ่แน่นะครับ แต่ตัวเน้นปู่เลย 36 36 39 81 71 98 50 74 79 นะครับ มาได้บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สามตัว 089 นะครับ 874 139 นะครับ สองตัวปู่ว่ามักคักๆ สี่คู่นี้ 36 39 74 79 ชอบสี่คู่นี้นะครับ สามตัว 874 139 นะครับ เอาแคปหน้าจอพี่น้อง ถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจนะครับ จังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อน เพราะว่าบ่ได้มาหาปู่สองงวดแล้วนะครับ เข้าพรรษา ถ้าเข้าพรรษาละเดินดีเด้พี่น้องนะครับ ถ้ามักก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้เลย นี่ครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชม
ตัวนี้ส้นตัวนี้เนาะ
ครับ 48 ชนกัน ปู่มักบ่ปู่
บ่ มันส้นมา
เอานะครับท่านผู้ชม กราบขอบบุญขอบคุณปู่ท่านผู้ชม ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน สาธุครับปู่
อ้าว เจริญพร รวย รวย รวย
อ้าว ปู่ว่ารวย รวย รวย พี่น้อง สาธุ ขอบคุณเอฟซี ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ป้าน้าอาสุขุสุคน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ